เอาละครับผม
เห็นไหมเสียงฟังเสียง
อือฮึ
ที่มันร้องกิ๊ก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 ก็คือ
อือฮึ
มันเป็นสัญญาณ
อืม
ปลาตัวเมียจะร้องอย่างนี้
โอ้โห ครับบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับผม ตัวเบลเลอร์เลยครับ บักใหญ่เลย
แต่ยังอำไว้อยู่ไม่ให้ดู
อืม
อ่ะ โอเคคราวนี้
โอ้โห
ดูได้
เห็นบ่ครับป๊าดติดมองสิบสี่ โอ้เห็นบ่ครับโดดดงดงอู้เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้อยู่ไหนล่ะ
นะ
ครับผมโลกสวยลบไปครับผม
หัวปลานิ่งหน่อยนึง
นี่ครับ นี่ครับ
ตามสเต็ปนะครับสามที
นี่ครับผม โลกสวยลบป๊าด
โอ้อย่างนี้เนื้อ
จูบ่
มี มีอีกอยู่
โอ้ขาดซีบ่เดี๋ยวตัวนี้ ขาดซีบ่
ประมาณสี่โลสองสี่โลครึ่ง
อืม ยุงเด้อ
ได้ยามคืนนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจังไรขึ้น
ยังไม่ด่า ด่าเอ้ยไอ้ที่ไหนก็มึง
นี่ครับ ตัวฝาครับผมคุณอะ ทำขนาด โอ้มันพันเลยตัวนี้อ่ะพวงไอ้ไอ้ มันพันเลยมันบอนั่น มันพันนั่น โอ้ดีแต่มันอยู่เนาะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเห็นไหมครับคุณดิ้นพดพดพดว่ารุดเลยเนี่ยรุดแล้ว มาไกลๆครับผมครับฟังเสียงตีเรือครับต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 ับอยู่ครับผม
ฟังมันตุ้มห่ำครับ
ธรรมดา ไหวครับ รุ่นใหญ่ นี่คือหัวสูบมองบ่ได้เลยครับนี่ พันพันอยู่กับมองเลย
อืม
หาเขาพอ เขาลองใด
ข้าวถึง โอ้ยเหงื่ออะไร อ้าวตาย เดี๋ยวแม่ได้ กันโบ้หน้าขาผึ่งเลย โอ้พี่แท้ๆดูพี่
เออ
ปลาที่ทางโขยทั้งนั้น
บ่แม่นอีก โอ้นั่น
ขึ้นอีกบุถอย มา
นะครับเด้อเบิ่งตัวปลาครับผม บ่ได้น้อยนะครับเด้อขาดซี่ก็ขาดหน่อยครับผมว่าน่าจะเกินด้วยซ้ำครับผมน่าจะเกิน
สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่งโอ้ต้องเสื้อเพิ่นครับว่าโอ้ปลาเอ๊ะปลาคือไข่ทุกตัวแต่มื้อนี้ไหม
ยามันไข้
เพราะ ผู้เพิ่นหาอยู่ทุกมื้อเพิ่นว่าสี่โลครึ่งบ่ขาดครับ ต้องเสื้อเพิ่น
โอ้โหเท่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 
หึหึหึ
โอ้โห มองกันเลย
อยู่บ่
อ่าเขาฟ้าเอาเจ้าเข้า
เจ้าเขาเจ้าเขานำเขาเล่งเขาเล่งเขา
ผมดูผลึกสิ่งนี้ยอมดูกันเลย
ปลาดิ้น
ปากปากเลยยิงปากก่อน
นะครับผมนั่นไว้อยู่
ยิงปากไว้
เข้าเน็กไว้อยู่
โอ้
ดินอยู่ฟังคุณบ่
เดี๋ยวเลย เอาไปแค่เล่นหรือว่าป่าป่านี่
เออ เออ
อยู่ผลึกก็ ยุ่งยอมอยู่
นั่นดิมันโอ้ อ่าขึ้นมา ขึ้นมาอีกหนึ่งว่าผมผมหนีไปอยู่เป็นยัง ไม่อยู่หันละ อือฮึอือฮึ ครับผม โลกสวยหลบไปไม่ต้องมารามา
โอ้ตายเป็นมัดเลย
นี่คือการหากินหาอยู่หากิน นี่ครับ โอ้โห โอ้ปลาไข่เต็มท้องเลยครับผม เดี๋ยวมือผมติกลับบ้านผมจะเอาไปตั้งแต่ตัวไปปั่นผู้เฒ่าก่อย
ปลาไข่กล้วยบ่แซ่บ
เอาอีหลิ บ้อน เอาไปนั่นคือแบบ
เออปลาไข่กล้วยบ่แซ่บบอกคำเดียวเลย
อย่างเพิ่น
ถ้าจะให้กล้วยแซ่บยามนี้ต้องปลาผู้
แต่ทางนั้นมันทางนั้นบ่มีปลาใหญ่คือจังซี่
เพราะว่า เพราะว่าอย่าง คือคุณผู้ชายเขาเนี่ยนะมันมีฮอร์โมน
อ๋อ
อยากผสมพันธุ์ว่าไงไหม
อืม
มันที่มีต้อมหรือน้ำไส้น้ำพุงมาแหละ อ่าโธ่ ไอ้น้องป้องปลายบ้านนี้
เป็นหยังเสือกมันหลุดติ
ฮึ ญาน้ำไหลขึ้น ปกติของซึ่ง มันไส้ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยเอาดีๆเสียดายมอง ใจเย็นๆบ่เป็นหยังดอกบ่ฟ้าวปานนั้นดอก มีอีกบ่
บุตรี ฮะ โอ้ มองมันยานทาง ทางหลัง
มันก่อขีบหาง ก่อขีบหาง
เอาทางหัวก่อน
อืม
เอาไล่ทางหัวได้ มันมีฟองออกอีกอ่ะ เงื่อนแก้วครับ
<laughs> ดังปัดปัดปัดเลยเลยติ <laughs> วิชาโจร โอ้ โอ้ ปลาพันหาง เนี่ยครับคือลูกแม่น้ำไทยครับแม่น้ำโขงครับผมนี่แหละปลามันต้องรุ่นนี้ ซ่านไปอยู่ทางบ้านผมนะครับโอ้ยปลาใส่ตัวซ้ำมันสามนิ้วสี่นิ้วก็มาตัวใหญ่แล้ว <laughs>
ดูนี่แหละ ยาวอีกบ่ล่ะ
เอาละเอาจนแล้วขึ้นพร้อมกันผุนละ
ยาวอีก ตัวหันกะ
ขึ้น
ยามรอบนี้ก็บ่แน่เด้มันเห็นสองสามบ่เด้
เออขึ้นขึ้นพร้อมกันผุนละได้ลงมาแล้วบ่เป็นหยังดอกผมบ่ได้เฝ้า บ่ได้หยุ่งได้หยะอีหยังขึ้นแต่คือกินรถแม่บ้านก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว เอ้า ปลากระต้นนี้เจ้าแกะออกแล้วบ่ กระต้นอันเนี้ย
อะไรก็
เจ้าแกะออกแล้วบ่ บ่ใส่แล้วบ่
เพียง เราให้เขาดึงเข้าเลย ไปกระตุ้นย่างมหาศาลของเขา
อืม
อยู่ที่มอกับมีติงโคนเข้ามาท่าน
ปลา
ตายบ่ ตายบ่อึ้งเลย ตายตายก็ตายแล้วมา
เอาแท้
ตาย
ต่อไปเป็นม่องน้อยครับบัดทีนี้ม่อง ห้าหกเส้น
ปลาขึ้น
บ่มี
อืม
โอ้
อืม มันนักมันเล่นบ่
โอ้ยหนักหนักก้อนหินเนี่ย หนักน้ำดึงก้อนหิน
ปลาอะไรทุกคนครับเลย โอ
โอ้้ปลายังปลาปอดแปด
มันคาพอเลย
<laughs> ตาแดงใจไวเลยปลาปอดแปด
ผมบดิ้น
แต่ปิ้งมือเช้านี่บ่มันเนาะปลายามนี่เนาะขนาดนั่นน่ะ
ต้องหนึ่งอย่างเดียวขอแค่น้ำ
เอ้ยมันยามไอ้ช่วงไอ้นานั่นเนาะนาอีกจักหน่อยนี่เนาะ
เดี๋ยว ยาวเกี่ยวเข้า
เออมาไอ้ปีนั่นน่ะโอ้ยปิ้ง อืมสองโต
ปลากิ้ง ปลากิ้ง
อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาปอดแปดเด้อครับเด้อถ้าเกิดว่าเป็นภาษากลางเอิ้นปลาหยังผมก็บ่รู้คือกันครับ
เอ่อ
อ่าแต่อัน
ตะเพียนไฟ
แต่อันนี้ผมรู้อยู่ครับนี่ปลา
ตะเพียนไฟภาษากลาง
ภาษากลางเอิ้นปลากระมังครับนี่ อยู่นี่เอิ้นปลาเก้งครับ
ใช่ไหม เออภาษากลางเขาเรียกตะเพียนไฟ
อ่ามาอีกแล้วหนึ่งตัว
ตะเพียนไฟหรือ เอ่อ
ตะเพียนไอ้นั่นตะเพียน
ปลาลำปำ
มันบ่อืม หนักก้อนหินเด้บ่ได้หนักป่า
อืม มันนับปากนี่ ไม่ใช่ติดตัวกูไปไหนเนาะ มือเสามันกูเสียแล้ว
โอ้ โอ้ยพัน
ไอ้สูงแล้ว
เจ็บเอว
โอ้ย มึงเอ้ยมือเสาอย่างไหลลง
เอามันแนวใดน้ำมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแท้
เอาปล่อยคืนแบบนี้
อืม
ตอนนี้น้ำจากบึงกาฬมาถึงแล้ว เฮ้ย
จีน เมืองจีนเนี่ยฝนถล่มหนักเด้ปล่อยน้ำระบายเร่งระบายน้ำออก แต่บ้านเราบัดแล้งบัดทีนี้
เป็นผู้ใหญ่ใจแคบอ่ะ
แนวใดซั่น เออ
เอาเจ้าของไว้
เขาแล้วเจ้าของ
เอาเจ้าของเอาเมื่อไหร่กัน ปลาให้หมูตายเลย
ตายหมู่ตายแล้วเขาอยู่ต้นน้ำเนาะ เรามันปลายน้ำมันสิตาย
นี่อะไร โอ้ย เราอย่างก้อนให้
โอ้มันก็จะมาเต็ง
โอ้ตีเข้าซะ
โอ้ มันว่าถือกันได้จั่งใด
ไปถึงตั้งโค ไปสู่ประตูสวรรค์
เฮ็ดจั่งใดบ่
โอ้ย งามสั่งจะหลังลงฟังโอ้ย
เอาใส่ที่กันปานนั้นติ
อะไรก็
บ่ใส่ที่กันปานนั้นบ่คือได้มามาเต็งมาโคมกันได้
เอาเขาจะยามก้นด้วยกัน เอายามตามหลังน้ำอะไรขึ้นฮะ
อืม
ไปซ้ำไปเดี๋ยวนี้มันบ่อย
นั่นล่ะอยู่หั่นล่ะปลาย้อนปลาย้อนหรือปลายาง ปลาหนู ปลาหนูปลาหนูนี่ก็เป็นปลาหนังชนิดหนึ่งนะครับเด้อแต่เป็นปลาอยู่ในแม่น้ำโขงครับ
ช่องทางภาคกลางก็มี เขาเรียกสวายหนู
สวายหนูบ่ นี่ครับ
หน้ามันจะเหมือนหนูหนูหน่อย
นี่ครับ ปากมันจะแหลมครับปากมันสิบ่ทู่คือพวกไอ้ปลาสวายครับปากจะแหลมแต่เป็นปลาหนังครับผมเนี่ย ปลาหนู เป็นปลาที่มีราคาชนิดหนึ่ง
ถ้าตัวใหญ่โลสองโลก็ โลละสองร้อยห้าสิบ
ครับผมโลละสองร้อยห้าสิบ ถ้าตัวละโลสองโลขึ้น
ตัวใดเป็นตัวใด
อืมคือจมเลย
ช่วงนอน
สุดแล้วบ่เนี่ย
กินเลย ไป อุ้ยจุ๊บจุ๊บ สร้าง
เนี่ย นี่ครับผม รวมยอดวันนี้โอ้เดี๋ยว เปิดไฟจักหน่อยก่อน จะได้เห็นซัดๆโอ้โหตัวนี้ครับผม
ตัวรักมาแข่งตึมนะ
นี่ครับตัวนี้บิ๊กบิ๊กเลยครับนี่ นี่ครับผมสรุปสรุปเย็นนี่ครับโอ้ผมว่าปลาชุดนี้ว่าขาด สิบโลเลยนี่ ว่าขาดสิบโลสำหรับ
สี่โลครึ่ง
ว่าชุดนี้ไหม
อ๋อ
นะเบื้องน้ำหนัก ดูน้ำหนัก อีหลี
สี่โล
สี่โลครึ่ง
โอ้ย
เกิน
ห้าโลสี่โลเก้า
สี่โลเก้า
แม่งเลยขนาดกูยังทุกวันกูยังหลงเลย เอา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เต๋อวางลงเลย วางลงเลยไม่ต้องมาใส่ถุง
บุซี่
นะครับ
มันให้งามก็ใส่ถุงแบบ
ตัวนี้น่าจะสามโลสอง
อ่า
พี่
ตัวนี้สามเป็น คนหาทุนกะสามโลสองนะครับเด้อ
งานที่น้ำแข็ง
สามโลสองอีหลี
สอง
สามโลสองโอ้เป๊ะๆเลยครับผม
นี่
โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดฝีมือ
เจ้าอ่ะพี่เอ้ย
สุดยอดฝีมือ สี่โลครึ่งสามโลสองเป็นเจ็ดแล้วครับ
ตัวนี้ก็สองโลแปด
เจ็ดเป็นสิบ
ไม่ช่างนะเดี๋ยวอาย
อืมครับผม
<laughs>
สามโลโอ้ยบ่ถึงดี
ก็บอกสองโลแปด
เออสองโลแปดอีหลีเออแน่นอนครับเป๊ะเป๊ะ นี่คือความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวนะครับเด้อ นี่ก็สิบโลโอ้สิบโลกลัวแล้วนี่ครับ เจ็ดเก้าสิบอืมตัวนี้โลแปดอืม โอเค ครับผมสรุปยอดวันนี้
ใครจะไทยชัยภูมิ
มาก
น้องชัยภูมิเตรียมตัวรับนะครับ แต่จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าแม่ยายขัดไปแล้ว นึกตาย
ได้ไปเข้าบัตรที่นี่
เยี่ยงเอาไปฆ่านอนนี่ไหมของหวานอ่ะ
อะไร โอ้นั่นดอก
โอ้ เอาไป
อ่ะเดี๋ยว ผมปิดคลิปไปก่อนนะครับเด้อ
โอเค
นี่ก็นั่นแล้วล่ะไอ้นี่ครับผู้คนพาลงไปหาครับผมพี่น้องกันนี่แหละบ่เป็นหยังดอกนี่แหละโชว์มันแม่นผู้สาวอยู่ในนั่น
อือ หาเว่าได้ไอ้น้องเอ้ย
<laughs> ลุงลุงแดงพาลอครับผมเที่ยวหาทำแล้วก็กิน
เอากินน้ำ
มื้อนี้ก็หาครับผมไม่ได้หาดอกครับแต่ว่ามาซอยเพื่อนมาเบิ่งเพื่อน ผมไปซอยนางเบิ่ง <laughs>
ไม่เป็นไรให้กำลังใจเยี่ยมมากเลย
ครับผม กดซับตะไคร้
แล้วเราก็จะไปดูผลงานที่เราหาเมื่อวานตอนเช้า
กดไลค์กดแชร์ ครับผม
อย่าไปนะกระเจ้าน้ำลายไหลเลย
ผมสวัสดีครับ ฮะโอ้โห ธรรมดาเลยนี่